จะซื้อหุ้นปันผลทั้งทีก็ต้องดูว่าหุ้นปันผลตัวนั้นมันปันผลสม่ำเสมอหรือว่าเติบโตหรือเปล่า วันนี้มีมาฝาก สอง วิธีด้วยกันครับผม ส่วนตัวผมชอบวิธีที่ สอง มากกว่า เพราะดูกราฟจากตรงนั้นประจำเลยนะครับ วิธีที่หนึ่งครับผมเข้ามาที่เว็บไซต์ set dot or dot th แล้วก็ search ชื่อหุ้นได้เลยครับผมตรงนี้นะครับ ในที่นี้เนี่ยผม search เป็นปตทนะครับ หลังจากนั้นให้มาที่แถบสิทธิประโยชน์ตรงนี้ครับผม พอโผล่หน้านี้มานะครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่าเราสามารถแบบดูเครื่องหมายทั้งหมดได้นะครับ มันก็จะบอกว่า เอ็กซ์ ดี คือเงินปันผล เอ็กซ์ เอ็ม คือการประชุมอะไรประมาณนี้นะครับ ในที่นี้เราจะดูแค่ เอ็กซ์ ดี ก็คือเงินปันผลนะครับ ก็จิ้มไปที่ เอ็กซ์ ดี เนี่ยครับผม มันจะมีบอกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนะครับ ประมาณ ห้า ปีนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ หก มีนา สองห้าหกหนึ่ง ถึง สิบเอ็ด ตุลา สองห้าหกหนึ่ง แสดงว่าหุ้นปตทเนี่ยปันผลปีละ สอง ครั้ง รอบต้นปีกับปลายปีนะครับพี่ๆ ก็จะเป็นแบบนี้เลยครับผม ปันผลเท่าไหร่นะครับ รวมกันปีละเท่าไหร่ ซึ่งปตทณตรงนี้ครับผมก็ประมาณ สอง บาทครับพี่ๆ นี่คือวิธีที่หนึ่งครับผม เข้าดูง่ายๆได้ตามนี้เลย ไปดูวิธีที่สองครับผม วิธีที่สองนะครับ ดูผ่าน eFin Stock Pickup นะครับ เป็นโปรแกรมที่ส่วนใหญ่ก็มากับพอร์ตหุ้นเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ให้ไปถามโบรกเกอร์นะครับว่าใช้งานยังไง พี่ๆเปิดพอร์ตกับเจ้าไหน ให้เขาสอนวิธีใช้งานได้เลยครับผม แต่ว่าวันนี้นะครับจะมาสอนดูว่ามันดูตรงไหนครับผม ถ้าจะดูนะครับปันผลนะครับมาที่ Fundamental ตรงนี้ครับผม จิ้มเข้าไปนะครับ Fundamental Analysis ครับผม แล้วก็เป็น Dividend Analysis ตรงนี้ครับผม นี่เลย มันก็จะขึ้นมาให้นะครับ ทีเนี้ยตอนที่เรา search ชื่อหุ้นใส่กราฟใช่ไหมทุกคน มันจะมีอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นลิงก์หนึ่งเห็นไหม มันจะมีคำว่าลิงก์หนึ่ง ตรงเนี้ยก็เป็นลิงก์หนึ่งเหมือนกัน นั่นหมายความว่าณตอนนี้ครับผมสองหน้าต่างเนี้ยมัน sync กัน ถ้าผมเปลี่ยนชื่อหุ้นไปที่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเปลี่ยนด้วยเลยนะครับ ก็นี้คลิกขวาแล้วก็เป็นลิงก์ ถ้าเราพิมพ์เป็นลิงก์หนึ่งถ้าทุกแท็บตรงเนี้ยเป็นลิงก์หนึ่งหมดเลยเนี่ย มันจะ sync กันหมด ก็คือผมสมมติว่าผมกรอก เอ ห้า เสร็จตรงนี้ใช่ไหมไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็น เอ ห้า ด้วย หรือว่าผมพิมพ์เป็น บี โอ แอล แบบเนี้ยใส่ เห็นไหม มันก็จะ sync เป็น บี โอ แอล ก็คือแบบว่าไม่ว่าเราจะพิมพ์ใส่แท็บไหนไอ้สองแท็บเนี้ยมันจะ sync กันถ้าตรงมุมซ้ายมันเป็นลิงก์หนึ่งเหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยกลับไปดูปตทเรานะครับ ปตทหรือว่า พี ที ที นะครับ ตรงนี้อ่า มันก็จะขึ้นข้อมูลขึ้นมาให้นะครับ แต่ว่าใน eFin เนี่ยจะมีประมาณ ห้า ปีครับผม ตั้งแต่ปี หกสอง ถึงปี หกหก แต่ว่าในเว็บไซต์เซ็ตเนี่ยจะมีตั้งแต่ปี หกหนึ่ง ถึงปี หกหก ขึ้นอยู่กับว่าพี่ๆสะดวกแบบไหนนะครับ สำหรับใครที่เป็นสายเทรดอยู่แล้วน่าจะใช้ eFin อยู่แล้ว พี่ๆก็ลองมาใช้ดูนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ มันจะเห็นกราฟเลยนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยปันผลประมาณเท่าไหร่เนี่ย อันเนี้ยเป็นเปอร์เซ็นต์นะพี่ๆ ตรงเนี้ยครับผมมันจะเป็นเปอร์เซ็นต์ อันนี้ปันผลประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ drop ลงมาเหลือ สามเปอร์เซ็นต์ ปันผล ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าจุดเจ็ด แล้วก็ปี หกหก นะตอนเนี้ยมันเพิ่งปันมาครั้งเดียวพี่ๆ ปี หกหก เนี่ยเพิ่งปันมาครั้งเดียว เหลืออีกหนึ่งครั้ง ถ้ามันปันผลอีกเนี่ยก็จะสักประมาณแบบ สี่ ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ครับผมอ่านี่ก็เป็นวิธีการดูปันผลทั้งสองแบบว่ามันสม่ำเสมอไหมแต่ว่าใน eFin เนี่ยมันจะมีกราฟแบบนี้ให้ดูด้วยเลยนะครับว่าห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ยนะครับมันได้กี่เปอร์เซ็นต์อ่ะไปดูตัวอย่างอ่าที่เปอร์เซ็นต์สูงๆก็แล้วกันนะพี่ๆอีกตัวหนึ่งก็คือ Tisco สมมติว่าผมจะดู Tisco ก็พิมพ์ Tisco ไปแบบนี้นะครับมันก็จะมีหน้าตาแบบนี้ให้เห็นไหมครับว่าเปอร์เซ็นต์ตรงเนี้ย Tisco เนี่ยปีหกสิบเอ็ดครับผมปีหกสิบเอ็ดเนี่ยปันผล แปดเปอร์เซ็นต์ ปีหกสิบสองปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ปีหกสิบสามปันผลหก หกสิบสี่เป็นปันผลเจ็ดแล้วก็หกสิบห้าเนี่ยปันผล แปดจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ก็คือเป็น Tisco อ่ะพี่ๆสะดวกช่องทางไหนก็ดูผ่านช่องทางนั้นได้เลยครับผมนี่ก็เป็นสองวิธีที่เอามาฝากกันในวันนี้ทำไมผมถึงดูในตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่ามันดูหลายๆอย่างได้พี่ๆมันดูแบบงบการเงินมันดู bid offer มันดู volume มันดูกราฟประกอบกันอะไรแบบนี้ได้หมดนะพี่ๆพี่ๆสะดวกทางไหนก็ใช้ช่องทางนั้นครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนครับใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้สวัสดีครับ